สวัสดีท่านสื่อมวลชนแล้วก็ พี่ๆน้องๆในแวดวงบันเทิงทั้งหลายนะคะวันนี้ไกรวิทย์พุ่มสุโขก็กลับมาแล้วก็ดีใจนะคะวันนี้กลับมาก็เหมือนเหมือนกลับมาครอบครัวใหญ่ของโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะคะจริงๆเนี่ยนิดนึงนะคะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กลับมาทำคอนเสิร์ตเนื่องจากว่า ก็ไปอยู่ที่แคนาดานานแล้วใช่ไหมคะทีนี้ด้วยความกรุณาของพี่แขกนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆครอบครัวเฉลิมกรุงทุกท่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ย คิดถึงไมโครโฟนคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงโรงละครคิดถึง ความสัมพันธ์ของเรา ที่เคยมีร่วมกันมา <laughs> พอเราไม่ได้เจอกันเราก็รู้สึกว่าทำยังไงดีก็เลยโทรหาพี่แขกพี่แขกก็ ภารกิจเยอะมากแต่ว่าก็ต้องยินดีกับพี่แขกด้วยนะคะกับความสำเร็จที่งดงามแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่พี่แขกก็คู่ควรอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานกับพี่แขกมานานเรารู้ว่าพี่แขกเป็นคนที่ตั้งใจกับงานทุกอย่างแล้วก็เสียสละทุ่มเทมากๆทำให้ ทั้งเฉลิมกรุงแล้วก็พี่น้องในแวดวงบันเทิงอย่างศิลปินรุ่นรุ่นนี้นะฮะได้มีโอกาสกลับมายืนร้องเพลงมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองซึ่ง บอกจริงว่าวันที่โทรหาเนี่ยแค่บอกว่าพี่แขกคะถ้ามีใครขึ้นคอนเสิร์ตแล้วอยากให้ต้อมไปแจมเป็น guest สักเพลงหนึ่งก็ดีใจแล้วเพราะจะได้ หายคิดถึงการจับไมค์ใช่ไหมครับพี่แขกก็บอกว่าโอ๊ยเธอมาเป็นแขกเขิกอะไรวะ ไทยชัดๆก็มาร้องของเธอเองเราก็อ่ะได้เหรอครับพี่แขกมันจะทันเวลาเหรอครับบอกได้แล้วมันจะชื่อคอนเสิร์ตอะไรดี ก็เอาก็เห็นบ่นคิดถึงคิดถึงก็นี่แหละก็คิดถึงจบแล้วมันชัดเจน ก็โอ้ก็จริงด้วยนะพี่แขกแต่ว่าความที่ต้องมีผัวฝรั่งขอใส่ภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหม <laughs> พี่แขกก็บอกอ่ะใส่สิก็คิดถึง I miss you ก็อ่ะโอเคก็ลงตัวนะคะก็เป็นที่มาของ miss you ทีนี้พอจะมามีแขกรับเชิญอันนี้เล่ายาวได้ใช่ไหมครับพี่ๆได้นะฮะจะได้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไงแต่ถ้าพี่ๆเห็นว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วร้องเพลงเถอะมึงอะไรเงี้ยก็บอกเลยนะฮะโอเค <coughs> ก็ก็เลย เนี่ยค่ะแล้วพี่แขกก็บอกว่าแล้วอยากได้ยังไง ใครจะเป็นแขกรับเชิญเรื่องราวของคุณจะมีใครบ้างในความคิดถึงใช่ไหมฮะต้อมก็เหมือนนี่ก็เหมือนเป็น นะครับ เหมือนแขกรับเชิญ <laughs> ทั้งหมดอันนี้มีรุ่นใหม่มาอีกไหมฮะพี่ มีหน้าตาดีเด็กๆมีอีกไหม ไม่มีไหม เพราะว่าวันนี้ตอนหลังเริ่มไม่ไหว อพอขอหอมแก้มก็บอกโอ้เดี๋ยวพี่ล้างหน้าก่อนนะน้อง เป็นห่วงกลัวเหงื่อพี่ติดหน้าน้องนะฮะแล้วก็มีไหนนะไปไหนละอ่านั่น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 เป็นที่พี่มัมเขาตกลงได้กับพี่มัมไหมฮะ ไม่ได้เหรอ <laughs> โอเค นะฮะก็เลยก็เลยเนี่ยค่ะอันนี้เป็นความสัมพันธ์แรกที่คิดถึงนี้พอมาถึงเป็นงานประเพณีเราก็ต้องมีแขกรับเชิญใช่ไหมฮะเพราะว่ารุ่นเราแล้วเนี่ยเราจะโฮคอนเสิร์ตสองชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วแต่จริงๆเอาอยู่นะคะยังไหวอยู่แต่ว่ามันต้องมีสีสันก็โชคดีคนแรกที่รักเขามากแล้วก็อยากได้เขามากอยากได้ทั้งให้เขามาเป็นแขกแล้วก็อยากได้เขาในทุกๆเรื่องถ้าเขาเล่นด้วย แต่เขาคงไม่เล่นก็คือน้องแอ๊กโชคชัย อันนี้เป็นปลื้มเขามากเพราะว่าเป็นแฟนคลับตั้งแต่ประกวดอะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะก็ ก็รบกวนทางนี้บอกว่าจะมีโอกาสไหมก็ปรากฏว่ามันก็เป็น story ที่ดีอีกเพราะว่าแอ๊กเขาบอกว่าครั้งหนึ่งที่เขายังเคยอยู่กับ ที่นี่ใช่ไหมฮะ ใช่ซึ่งแบบพอเขาเล่าปุ๊บเนี่ยขนลุกมากเลยฮะปวดท้องฉี่เลยนะ เขาบอกว่า เขาอะเคยยืนดูไกรวิทย์ร้องเพลงเมื่อตอนที่ไกรวิทย์กลับมาจากแคนาดารอบที่แล้วและที่ตอนนั้นที่ จะผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิงก็งงๆอะนะคะน้องเขาก็มายืนดูข้างเวทีเขาก็บอกว่า วันหนึ่งผมอยากขึ้นไปร้องแบบนั้นจัง ก็ไม่น่าเชื่อนะคะแล้วพอเราบอกปุ๊บอะน้องเขาก็ตอบรับโดยที่ ไม่ได้พูดเรื่องว่าเออจะเป็นยังไงค่าใช้จ่ายอะไรซึ่งเรารู้ว่าน้องเขาคงต้องแบบเขาก็มีค่ายที่ดูแลเขาอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับไกรวิทย์แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ เคยมี plan สำคัญมากคนนี้ก็เป็นเป็นความฝันของไกรวิทย์เหมือนกันที่อยากจะร้องเพลงคู่กับท่านแล้วท่านก็เป็นศิลปินที่มีความสามารถเคยปรึกษาพี่แขกด้วยว่าพี่แขกขาเป็นไปได้ไหมถ้าวันหนึ่งไกรวิทย์อยากจะทำแบบว่าตุ๋มต้อมต้อมตุ๋ม ก็คือพี่ตุ๋มนัดดาวิยการอันนี้เป็นศิลปินในดวงใจเลยแล้วก็เคยเอาเพลงของพี่ตุ๋มเนี่ยมาร้องเป็นเมดเล่ด้วยใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นก็คือแบบใส่เฟอร์ขนนกพยายามเลียนแบบทุกอย่างใช่ไหมคะอยากเป็นนะฮะก็เลยโชคดีอีกพี่ตุ๋มก็แบบ yes okay darling see you soon นะก็พร้อมเลยก็น่ารักที่สุดไม่ได้มีอึอะโอเอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็โดยเฉพาะก็ท่านก็เคย perform ร่วมกับเฉลิมราชมาแล้วท่านก็เฉลิมกรุงก็เหมือนบรรยากาศเก่าๆของท่านนะคะแล้วก็คนที่สามคนนี้ก็มีความสำคัญกับไกรวิทย์เช่นกันเพราะว่า ตอนสมัยที่เป็นผู้ชายคนก็ลือว่า จะได้กันเป็นสามีภรรยาในอนาคต ซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้แต่คนก็มี belief ของเขา ก็คือคุณนนทิยา ซึ่งตอนนั้นคุณนนทิยาเป็นนักมวยอยู่นะฮะตอนเป็นเพื่อนกัน ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนนทิยาเราดูแล้วเนี่ย เธอไม่น่ามีท่ายากให้เราได้มาก เราก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนกัน แต่ว่าก็ได้ทำงานกันเยอะมาก คุณนนทิยานี่ก็ช่วยทั้งเรื่องการร้องเพลง วิธีการใช้ปากนะฮะ คุณนนทิยาเขาสอนวิธีการใช้ปากที่ถูกต้องด้วยนะคะ จริงๆกล้าสอนกระเทยนี่คือมันผิดมากนะ เรื่องการใช้ปากนี่ แต่ว่าเขาบอกเวลาเราเปล่งเสียงนี่มันจะต้องมีรูปปากอะไรต่างๆนะก็เลยเป็นครูอีกคนหนึ่ง แล้วก็ ความที่ได้ on tour ทำวงด้วยกันมาตลอดนะฮะ จนคุณนนทิยามีแฟน มีผัวเลิกกับผัวมีลูก เราก็เป็นที่ปรึกษาให้ ทุกวันนี้ก็เลยเหมือนเป็นที่ปรึกษาของแม่เป็นที่ปรึกษาของลูกก็มีความสุข เอาละค่ะ นั่นก็เป็นที่มาของคอนเสิร์ตคิดถึงนะคะ ก็ตรงตัวแล้วก็ แน่นอนความคิดถึงของไกรวิทย์ก็ปีนี้ก็น่าน่าจะต้องเป็นเรื่องของความสนุกสนาน เพราะว่าโดยรูปแบบของตัวเองคงไม่เหมาะกับเพลง เพราะๆเพราะว่าร้องเพลงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เน้นเฮฮาเป็นหลักนะคะ ก็มีเพลงมาฝากพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีเพื่อนๆขึ้นมาร่วมสนุกด้วยนะคะ